สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะแนะนำวิธีการพิมพ์หลายสีแบบ wet on wet โดยใช้หมึกว้าวของไวรัส ซึ่งเป็นหมึก water base นะครับ เริ่มต้นจากการตั้งเครื่อง การตั้งเครื่องจริงๆเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด เพื่อจะให้ได้งานอย่างที่เราต้องการ เริ่มต้นจากการปูผ้าลงบนแป้น เลื่อนแป้นที่ปูผ้าเข้าไปยังหัวพิมพ์แรก ปรับองศายางปาดให้ได้ ยี่สิบ องศา โน้ตไว้ตรงนี้นะครับว่าเราจะใช้ ยี่สิบ องศาตลอดทุกหัวพิมพ์ หลังจากนั้นปรับความเร็วของการปาดมาอยู่ที่ปานกลาง ถ้าเป็นเครื่อง เอ็ม แอนด์ อาร์ จะอยู่ที่เลข หก หลังจากนั้นปรับแรงกดยางปาดเริ่มต้นที่ สี่สิบ ปอนด์ ปรับแฟลชเคียวให้ใช้พลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ระยะเวลาในการแฟลช สี่ วินาที สำหรับหมึกสีขาวเราจะใช้ Hydra White หนึ่งร้อยยี่สิบ อี ซึ่งเป็นหมึกเชื้อน้ำ ยางปาดแนะนำยางปาด สาม ชั้น ที่มีความแข็ง เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ และ เจ็ดสิบห้า ในบล็อกสกรีนรองพื้น เราจะใช้ผ้าสกรีนเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที หรือเบอร์ สามร้อยห้า ต่อนิ้ว โดยการสึกใส่หมึกแต่น้อยก่อน เฉพาะสำหรับการตั้งบล็อกเท่านั้นนะครับหลังจากปาดแล้วให้ปรับแรงกดยางปาด เพื่อให้ได้ผลออกมาดีที่สุดตามที่เราต้องการ หลังจากนั้น แฟลชเคียว ให้มั่นใจว่าระยะเนี่ยได้ หนึ่งจุดแปด นิ้วหรือ ห้า เซนติเมตร ก่อนที่จะตั้งบล็อกถัดไปให้กลับมาที่บล็อกรองพื้น สเปรย์น้ำ แล้วก็เอาผ้านุ่มๆเช็ดทั้งหน้าบล็อกและหลังบล็อก เพื่อไม่ให้บล็อกตันระหว่างที่เรากำลังตั้งบล็อกอื่นๆ บล็อกถัดไปเป็นบล็อกสีขาว ซึ่งใช้หมึกตัวเดิม แต่เราใช้ยางปาด หกสิบห้า เก้าสิบ หกสิบห้า บล็อกสกรีนที่ใช้สำหรับขาวตัวถัดไป จะใช้ผ้าสกรีนเบอร์ หกสิบสอง ที หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ต่อนิ้ว หลังจากปาดแล้ว ลองมาเช็คว่าได้ตำแหน่งไหม ปรับแรงกดยางปาดให้ได้ผลตามที่ต้องการ แฟลชเคียวอีกครั้งหนึ่ง แล้วทำตามขั้นตอนเดิมคือการสเปรย์น้ำ แล้วเช็ดหน้าบล็อกหลังบล็อก เพื่อให้ในระหว่างที่เราตั้งบล็อกอื่น บล็อกเดิมที่เราตั้งเสร็จไปแล้วไม่แห้ง สำหรับหมึกสีสีเราจะใช้ผ้าสกรีนเบอร์ เก้าสิบ ที หรือ สองร้อยสามสิบ ต่อนิ้ว ปาด แล้วเช็คดูว่าได้สีได้ตำแหน่งตามที่เราต้องการไหม ถ้าไม่ได้ก็ให้ปรับ โปรดจำไว้ว่าทุกครั้งหลังจากที่เราย้ายไปตั้งบล็อกสกรีนสีถัดไป ให้สเปรย์น้ำแล้วเช็ดบล็อกสกรีนเดิมทุกครั้ง เนื่องจากแป้นยังอุ่นไม่พอ ในขณะที่เราตั้งบล็อก เพราะฉะนั้นแนะนำว่าทุกครั้งที่ปาดไปหนึ่งสีให้กลับไปแฟลชเคียวทุกครั้งก่อน เมื่อปาดจนครบทุกสีแล้ว เช็คอีกครั้งว่าตำแหน่งบล็อกสกรีนได้ตามต้องการ และบล็อกสกรีนทุกอันได้ผ่านการสเปรย์น้ำและเช็ดหน้าบล็อกหลังบล็อกแล้ว ทำตามขั้นตอนนี้ซ้ำๆ จนกระทั่งครบทุกสีที่ต้องการจะพิมพ์ หลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนในการทำให้แป้นอุ่น ปูผ้าให้ครบทุกแป้น เดินแฟลชเคียวแบบที่เราเซตเอาไว้ แล้วเช็คอุณหภูมิ ว่าได้ประมาณ ห้าสิบ องศาเซลเซียสไหม หลังจากนั้นเอาหมึกลงบล็อกสกรีน เช็คอุณหภูมิอีกครั้งว่าได้ ห้าสิบ องศาเซลเซียส เริ่มต้นการผลิต จะสังเกตว่าเมื่อเป็นการพิมพ์จริงแล้ว จะมีการใช้แฟลชเคียวแค่ครั้งเดียว หากอุณหภูมิของแป้นเกินกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส ให้ลดระยะเวลาในการแฟลชลงมาเหลือ สอง วินาที เริ่มต้นทำงานต่อไปจนจบ จะสังเกตได้ว่า งานที่พิมพ์เสร็จแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แฟลชที่ตำแหน่งสุดท้าย ก็สามารถจะวางทับกันได้ หรือในที่นี้จะสังเกตเห็นว่า ช่างพิมพ์พับ ทุบ แล้วหมึกก็ยังไม่ติดกัน งานยังออกมาสมบูรณ์เหมือนเดิม หลังจากจบงานแล้ว นำผ้าไปเข้าตู้อบ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ระยะเวลา หนึ่งนาทีครึ่ง โดยสามารถเป็นตู้อบไฟฟ้าได้ เพื่อให้ งานสามารถจะนำไปซักและไม่หลุด มีทิปเล็กๆน้อยๆว่าเวลาเติมหมึกให้เติมด้านข้างของบล็อกสกรีน พยายามฟลัด หรือกลบหน้าบล็อก ให้หมึก ยังได้ความหนาอยู่ ชั้นของหมึกควรมีความหนาประมาณ ห้า มิลลิเมตร หรือจะดี คือใช้ ink trap ตัวโกยหมึกเข้าด้านข้าง เพื่อให้หมึกยังเต็มหน้าบล็อกอยู่เสมอ คราวนี้ท่านก็ได้การพิมพ์แบบ wet on wet แล้ว โดยไม่ต้องแฟลชเคียว